สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Hippo Horo พบกับแม่หมอฮิปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวง Tarot Daily Random กันนะคะ เป็นการดูดวงรายวัน Random ดูได้ทุกลัคนาราศี และสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาพบเจอ คลิปนี้เป็นคลิป Timeless ไม่ได้จำกัดช่วงเวลา มีผลภายใน 1 วันนับตั้งแต่วันที่คุณดูคลิป และเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading ไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเรื่องราวของคุณในวันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะมาดูสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณวันนี้นะคะ Queen of Swords นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะคะ คุณอาจจะต้องมีการติดต่อสื่อสาร การประสานงานต่างๆนะคะ กับคนที่อยู่ในช่วงของอายุ 25 นะคะ จนถึง 45 ปีเนาะ คุณอาจจะต้องมีการสื่อสารที่เป็นเหตุเป็นผลนะคะ หรือแบบการติดต่อธุรกิจเข้ามานะคะ คุณอาจจะต้องใช้วาทศิลป์ที่คุณมีเนี่ยในการจัดการ การสื่อสารหรือการคอนแทรคงานต่างๆนะคะ แล้วก็มาดูอุปสรรคที่จะเข้ามานะคะ มีอิทธิพลต่อสถานการณ์นี้เนาะ หรือสิ่งที่เป็นผลกระทบนะคะ เข้ามาทำให้สถานการณ์ครั้งนี้เนี่ย มันมีข้อผิดพลาดอะค่ะ เดทนะคะ อุปสรรคนะคะ ครั้งนี้ของคุณเนี่ยก็คือความรู้สึกท้อแท้ของคุณนะคะ คุณอาจจะต้องเหมือน ถ้าเกิดงานคุณนะคะ ที่คุณจะต้องไปคอนแทคเนี่ย มันมี ความยากลำบากเนาะในการที่แบบ หลายอย่างนะคะ ต้องไปคอนแทคหลายที่ หรือแม้กระทั่งมันเป็นงานคอนแทคที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะลงตัวยากอะค่ะ คุณอาจจะต้องใช้ ความที่ คุณมีวาทศิลป์นะคะ ดึงออกมาเนาะ ดึงออกมาแล้วความที่คุณเนี่ยท้อแท้ในสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้อง healing ตัวเองนะคะ ตัดทิ้งไอ้ส่วนที่แบบว่าคุณเนี่ยรู้สึกว่าท้อแท้ออกไปนะคะ แล้วก็ใช้ความมุ่งมั่นของคุณเนี่ยในการคอนแทคงานเนาะ ให้เหมือนกับดูผลที่มันจะเกิดขึ้นกับสิ่งที่คุณจะต้องคอนแทคอะค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะมาดูคำแนะนำสำหรับคุณกันบ้างนะคะ Tower ค่ะ คำแนะนำสำหรับคุณนะคะ คุณอาจจะต้องใช้ความที่เหมือนแบบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอะค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ มันอาจจะมีการ contact ที่ลงตัวค่อนข้างยากนะคะ คุณอาจจะต้องใช้ เขาเรียกนะ ความที่แบบว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของคุณน่ะค่ะ จะบอกว่ายังไงดี มันเหมือนกับการที่คุณน่ะอาจจะต้องใช้สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นช่องโหว่อะค่ะ ช่องโหว่ในการที่ contract เนาะ อะไรที่แบบมันยังไม่ลงตัวเนี่ย คุณอาจจะใช้ช่องโหว่ตรงนั้นนะคะ ในการที่จะพลิกในสิ่งที่คนที่คุณไป contract เนี่ย ไม่ตกลงไม่ยินยอมนะคะ แบบเหมือนพูดเปลี่ยนความคิดให้เขาอะค่ะ สามารถลงตัวกับข้อตกลงของคุณได้นะคะ คุณอาจจะต้องใช้ความแบบปฏิภาณไหวพริบของคุณนะคะ ในการที่จะพลิกวิกฤตตรงนั้นน่ะ ที่คุณรู้สึกว่ามันย่ำแย่นะคะ ให้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณนะคะ แล้วเราก็จะมาดูผลลัพธ์ในอนาคตกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร Knight of Wands นะคะ ผลลัพธ์ในอนาคตเนาะ อย่างที่บอกนะคะ คุณอาจจะต้องมีเขาเรียกนะคะ ปฏิภาณไหวพริบเนาะ ดึงปฏิภาณไหวพริบของคุณขึ้นมานะคะ แล้วจะทำให้สิ่งที่คุณเนี่ยต้องการ contact ในทุกงานเนี่ย มันจะสมเขาเรียกนะคะ สมดังใจที่คุณนึกอะค่ะ หรือสำเร็จตามที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็คุณอาจจะต้องใช้ความที่คุณเนี่ยรักในสิ่งที่คุณทำนะคะ หรือ passion ในสิ่งที่คุณทำเนี่ยเข้ามานะคะ เพื่อทำให้งานของคุณเนี่ยสำเร็จลุล่วงได้นะคะ คุณอาจจะเขาเรียกนะคะ เหมือนลืมในสิ่งที่คุณรักไปนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นงานที่คุณรักมากๆเลย และคุณหลงลืมตรงนั้นไปนะคะ คุณอาจจะต้องมี passion กับงาน ดึง passion ที่คุณเคยหลงลืมไปนะคะ ขึ้นมาเนาะ เพื่อให้งานของคุณนะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ จบคำทำนายสำหรับคลิปนี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ